ปรบมือนะครับให้แก่แชมป์ในฤดูกาลนี้ครับ นาที15ครับ บุรีรัมย์นำก่อน 1-0 จากลูกโหม่งของคาฮิราโนะ จากลูกเปิดของกาเบโลกอนซาเลสนะครับ นาที 21 ทีโอทีตีเสมอได้ครับจากกนกพลรุ่งเรืองโรจนะครับ
บอลมาเข้าทางพอดีเลยนะครับยิงหักข้อเข้าไปตีเสมอเป็น 1-1 ครับ
แล้วก็มาเป็น 2-1 นาที 28 ครับจากสุเชาว์ นุชนุ่ม ลูกเปิดจากริมเส้นและบอลมีฉลับนะครับ จบเกมก็เป็นบุรีรัมย์นะครับที่ชนะ 2-1 เอาไปดู
เอาละฮะ
เอาละครับรอชูถ้วยครับและเฮดังๆครับสำหรับทางบุรีรัมย์โอ้โห
โห
ใช้น้ำเปล่านะครับ
<laughs>
ยังครับยังไม่ต้องฉลองเยอะ
เป็นสุเชากับออสมาที่ชูถ้วยร่วมกันนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับแชมป์ฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2013 ครับแชมป์สมัยที่ 2 ของพวกเขาครับ อีกคนหนึ่ง ต้องท่านประธานมาด้วย
รอไม่รู้ว่ารอเปเปอร์หรือเปล่านะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือในฤดูกาลนี้พวกเขาเป็นทีมที่ยิงได้เยอะที่สุดแล้วก็เสียน้อยที่สุดด้วยนะครับ เท่ากับว่านัดนี้ยิงได้อีก2ก็กลายเป็น73ประตูนะครับ เสียอีก1ก็กลายเป็นว่าเสีย23ประตู
เอาละฮะ นับถอยหลังแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับแชมป์โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2013 ครับ ช่างภาพก็รอซีนนี้แหละฮะเปเปอร์พุ่งทุกคนมารวมตัวกันด้านหน้าและถ้วยแชมป์ครับ
ครับ
เพราะภาพเหล่านี้ไม่ได้หาง่ายๆนะครับไม่ได้ซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ
ครับ
คุณต้องเป็น
และผม
โอ้โหต้องเป็นแชมป์เท่านั้นครับ
แชมป์เท่านั้น คุณต้องเป็นแชมป์เท่านั้น
ผมเล่นครั้งแรกได้แชมป์มาหาภาพไม่เจอพยายามถ่ายดีๆเลยครับหาไม่ได้แล้วครับ
เก็บไว้บ้างไหมฮะเนี่ย
ไม่มีเลยครับเนี่ยผมยังโอ้ตายครับผม
หนึ่งในประวัติศาสตร์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ใช่ครับ
ครับ และนี่ผมต้องบอกเลยนะครับภาพนี้จะถูกตีพิมพ์ไปทั่วโลกนะครับ โอ้โหเพราะว่าฟุตบอลบ้านเราสมัยนี้นะฮะโด่งดังไปไกลถึงอังกฤษนู่นแล้วนะครับ
ครับ
หลายๆคนก็ให้ความสนใจกับลีกในภูมิภาคเอเชียนะฮะโดยเฉพาะบ้านเราด้วยนะครับ
ครับ
บุรีรัมย์ ไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ คู่คือบุรีรัมย์โอเล่ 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 คู่คือบุรีรัมย์